ซื้ออะไรให้แฟนดี โหคำถามนี้ผมว่านะ น่าจะติดอยู่ใน top 3 ของปัญหาความสัมพันธ์ระดับชาติเลยนะครับ
<laughs> คลาสสิกเลยนะคะคำถามนี้
คลาสสิกมากครับ โดยเฉพาะพอใกล้ช่วงเทศกาลหรือวันสำคัญต่างๆ เนี่ย โอ้โหคำถามนี้จะวนกลับมาทันทีเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งในแหล่งข้อมูลที่เราได้มาวันนี้ เขาเปิดหัวมาได้แบบเจ็บจี๊ดมากเลยครับ เขาบอกว่านี่คือคำถามยอดฮิตที่ทำบ้านแตกมาเยอะ
โหแรงนะคะ แต่ก็จริงมากๆเลยนะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องการซื้อของไงค่ะ
ครับ
แต่มันแบกรับความคาดหวัง ความกดดัน
ใช่ใช่ ความกลัวว่าจะเลือกไม่ถูกใจ
ถูกต้องค่ะ มันเลยกลายเป็นเหมือนบททดสอบความใส่ใจไปโดยปริยายเลย
ใช่เลยครับ มันเหมือนข้อสอบที่ไม่มีเฉลยล่วงหน้า เพราะงั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดจากสคริปต์สั้นๆที่มีคนส่งมาให้เราดูกันครับ ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้ให้ list ของขวัญมานะ
อ้าวเหรอคะ
แต่เขาเสนอให้เราเปลี่ยนบทบาทไปเลย คือให้เราสวมวิญญาณเป็นนักสืบ เพื่อหาของขวัญชิ้นที่ใช่ที่สุด
เป็นนักสืบเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการถอดรหัสเทคนิคของนักสืบพวกนี้ เพื่อเปลี่ยนเรื่องปวดหัวให้กลายเป็นภารกิจที่สนุก และก็ทำให้ของขวัญชิ้นนั้น มีความหมายมากกว่าเดิม
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันเปลี่ยนโจทย์จากจะซื้ออะไรดีที่เป็นเรื่องของวัตถุ
ครับ
ไปสู่คำถามที่มันลึกซึ้งกว่านั้น คือเราจะแสดงความใส่ใจผ่านอะไรได้บ้าง ซึ่งมันคือแก่นของการให้ของขวัญเลยนะ
จริงด้วยครับ
จริง ๆ แล้วมันคือศิลปะของการสังเกต การสื่อสาร แล้วก็ความเข้าใจในตัวตนของอีกฝ่าย ซึ่งเทคนิคที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย ดิฉันว่ามันสะท้อนแง่มุมทางจิตวิทยาเกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์ได้ดีมากๆเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มภารกิจนักสืบกันเลยดีกว่า เทคนิคแรกที่ในสคริปต์พูดถึงนะครับ คือเทคนิคที่เรียกว่า ดูสิ่งที่เขาบ่น
อืม ชื่อเทคนิคน่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ หลักการฟังดูเรียบง่ายมาก คือเปลี่ยนคำบ่นให้กลายเป็นของขวัญ เพราะสคริปต์เขาบอกว่าของขวัญที่ดีที่สุดคือของที่แก้ปัญหาให้เขาได้
ฟังเผินๆ เหมือนจะง่ายนะคะ แต่จริงๆ แล้วมันโหต้องใช้ทักษะการฟังในระดับที่เรียกว่า active listening เลยนะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ คือไม่ใช่แค่ได้ยินเสียงบ่นผ่านๆ แต่คือการตั้งใจฟังเพื่อจับใจความเลยว่า อะไรคือ pain point หรือสิ่งที่รบกวนชีวิตประจำวันของเขาอยู่จริง
ถูกต้องเลยครับ ในสคริปต์นี่คือยกตัวอย่างไว้ชัดเจนมาก อย่างเช่น ถ้าแฟนบ่นว่าช่วงนี้ WFH ทั้งวันปวดหลังจัง
ๆ อืมอืม
แทนที่เราจะแค่ตอบกลับไปว่า สู้ๆนะ หรือเดี๋ยวก็หาย เราเปลี่ยนเป็นการลงมือทำเลย
อ่าฮะ
คือไปหาซื้อเบาะรองนั่งเพื่อสุขภาพดีๆ มาให้ หรือถ้าเขาบ่นว่า หน้าหนาวที่ไรผิวแห้งแตกทุกทีเลย
ก็ไปสืบเสาะหาชุดสกินแคร์ดีๆ มาให้
ใช่ครับ หรือเคสคลาสสิกสุดๆ บ่นว่า เหนื่อย อยากพักผ่อน
จองคอร์สสปาให้เลย
จัดการจองให้ซะเลยจบจบ
ซึ่งสิ่งที่มันน่าทึ่งในเทคนิคนี้นะคะ มันอยู่ลึกลงไปกว่าการแก้ปัญหาอีกนะ
ครับ
คือเบื้องหลังของการกระทำเหล่านี้มันคือความเอาใจใส่ หรือที่ในทางจิตวิทยาเรียกว่า empathy ค่ะ
Empathy
ใช่ค่ะ มันคือการที่เราพยายามเข้าไปอยู่ในมุมมองของเขา รับรู้ถึงความไม่สบายกาย ไม่สบายใจนั้น แล้วก็มีความปรารถนาอย่างแท้จริง ที่จะเข้าไปช่วยดูแลเขา
แต่ผมมีคำถามนิดนึงครับ มันมีความเสี่ยงไหมที่เราจะกลายเป็นนักแก้ปัญหามากเกินไปจนอีกฝ่ายรู้สึกว่า เขาแค่บ่นลอยๆ ไม่ได้อยากให้เราทำอะไรขนาดนั้น
อืม
หรือบางทีเขาแค่อยากได้คนรับฟังเฉยๆ เราจะแยกยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ นี่คือความท้าทายของเทคนิคนี้เลย จุดสังเกตอาจจะอยู่ที่ความถี่แล้วก็ความเข้มข้นของคำบ่นนั้นๆ
ความถี่
ใช่ค่ะ ถ้าเขาบ่นเรื่องปวดหลังแทบจะทุกวันเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่ามันเป็นปัญหาเรื้อรังจริง ๆ แต่ถ้าเป็นแค่การบ่นลอยๆ ครั้งเดียว เช่น โอ้ยวันนี้รถติดจัง อันนั้นอาจจะแค่ต้องการคนพยักหน้าเห็นด้วยก็พอ
อ๋อ คือต้องดูบริบทด้วยไม่ใช่ว่าเขาบ่นปุ๊บ เราต้องรีบพุ่งไปแก้ปัญหาให้ทันที
ถูกต้องค่ะ และการกระทำแบบนี้มันคือการสื่อสารที่ทรงพลังมากนะ มันบอกกับผู้รับโดยต้องใช้คำพูดเลยว่า เราได้ยินนะ เราเห็นนะ และเราใส่ใจคุณมากพอที่จะอยากช่วย
ครับ
ในสถานการณ์แบบนี้ ตัวของขวัญไม่ว่าจะเป็นเบาะรองนั่ง หรือคอร์สสปา มันได้กลายสภาพจากแค่วัตถุ ไปเป็นสัญลักษณ์ของการรับฟังและความห่วงใยไปแล้ว ซึ่งมันมีคุณค่าทางใจที่ประเมินไม่ได้เลย
เข้าใจเลยครับ มันคือของขวัญที่ออกแบบมาเพื่อเขาคนเดียวในตอนนั้นโดยเฉพาะเลยจริง ๆ เอาละครับ นั่นคือเทคนิคแรกนะที่เน้นการฟังเพื่อแก้ปัญหา
ค่ะ
ทีนี้มาต่อกันที่เทคนิคที่ 2 ซึ่งผมว่าอันนี้ก็โอ้โห สุดยอดไม่แพ้กันเลย คือเทคนิคซื้อสิ่งที่เขาเสียดาย
เทคนิคนี้จะขยับจากการฟังมาเป็นการสังเกตพฤติกรรมแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ วิธีการของนักสืบในข้อนี้ก็คือ ให้เราสังเกตเวลาไปเดินเลือกซื้อของด้วยกัน
อืมอืม
ไม่ว่าจะไปห้างไปร้านหนังสือ ให้เราคอยมองหาสิ่งของที่เขาหยิบมันขึ้นมาดู พลิกไปพลิกมา อ่านป้ายราคา
แววตาเป็นประกายเลย
ใช่แววตาเป็นประกายเหมือนเจอเนื้อคู่เลย แต่สุดท้าย
ก็วางมันกลับไปที่เดิม
วางมันกลับไปที่เดิม พร้อมกับอาจจะมีคำพูดลอยๆว่า แพงจัง หรือยังไม่จำเป็นหรอก
ซึ่งลึกๆแล้วแปลว่า อยากได้นะ แต่เสียดายเงิน
ใช่เลยครับ ผมนี่นึกภาพออกเลย เหมือนเวลาเห็นโมเดลกันดั้มตัว limited และได้แต่ยืนมอง ซึ่งในสคริปต์บอกว่า สิ่งนั้นแหละครับ คือเป้าหมายของเรา
เป้าหมายของเรา
เป็นหน้าที่ที่นักสืบอย่างเราต้องแอบจำไว้ แล้วย้อนกลับไปซื้อมันมาเซอร์ไพรส์เขาในวันพิเศษ มันเหมือนกันทำภารกิจลับเลยนะ สนุกดี
ถ้าเราจะวิเคราะห์ในเชิงจิตวิทยานะคะ ของชิ้นนั้นน่ะ คือสิ่งที่ผู้รับปรารถนาหรือ desire อย่างแท้จริง
ครับ
แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็มีความรู้สึกผิดหรือ guilt ที่จะใช้เงินจำนวนนั้นเพื่อความสุขของตัวเอง
อ๋อ
อาจจะเพราะรู้สึกว่ามันฟุ่มเฟือยหรือมีเรื่องอื่นที่จำเป็นกว่า มันเลยเกิดความขัดแย้งในใจขึ้นมาค่ะ
นั่นหมายความว่าของขวัญมันไม่ใช่แค่การให้ของ แต่เป็นการให้การอนุญาตที่จะมีความสุขด้วยเหรอครับ แต่มันมีความเสี่ยงอีกไหมครับว่าถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆ เขาจะเคยตัวแล้วไม่กล้าตัดสินใจซื้ออะไรให้ตัวเองเลยหรือเปล่า
เป็นข้อควรระวังที่ดีเลยค่ะ เทคนิคนี้จะได้ผลดีที่สุดเมื่อใช้ในโอกาสพิเศษจริง ๆ ไม่ใช่การทำพร่ำเพรื่อ
อืม
มันคือการมอบรางวัลหรือของขวัญชิ้นพิเศษ ไม่ใช่การอุปถัมภ์ในชีวิตประจำวัน จุดสำคัญคือการกระทำของเรา มันไม่ใช่แค่การให้สิ่งของที่เขาอยากได้
ครับ
แต่มันคือการปลดล็อกความรู้สึกผิดนั้นออกไปให้เขาด้วย มันเหมือนกับว่าเรากำลังมอบใบอนุญาตให้มีความสุขให้กับเขา
โห คำว่าปลดล็อกความรู้สึกผิดเนี่ยมันลึกซึ้งมากเลย ไม่เคยนึกถึงมุมนี้มาก่อนจริง
ใช่ค่ะ ผลลัพธ์ก็คือ เขาจะสามารถมีความสุขกับของขวัญชิ้นนั้นได้อย่างเต็มที่100%โดยไม่มีความรู้สึกตะขิดตะขวงใจมาปนเลย
ๆ ครับ
มันเป็นการให้ที่เติมเต็มทั้งความต้องการทางวัตถุ และความรู้สึกทางใจไปพร้อม ๆ กัน แล้วมันยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่สนับสนุนกันด้วย คือการที่เรามองเห็นความปรารถนาเล็ก ๆ ที่เขาซ่อนไว้ แล้วเราก็อยากจะเติมเต็มความสุขนั้นให้เขา
สุดยอดเลยครับ การเติมเต็มความปรารถนาที่เขาไม่กล้าซื้อให้ตัวเองนี่ เป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากจริง ๆ แต่มันก็ยังมีโจทย์ที่ยากกว่านั้นอีก
ค่ะ
คือสำหรับคนที่มีครบทุกอย่างแล้วจริง ๆ หรือคนที่ไม่ได้ยึดติดกับวัตถุเท่าไหร่ ซึ่งผมว่านี่ก็นำเราไปสู่เทคนิคสุดท้ายของนักสืบได้อย่างพอดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นี่คือโจทย์ระดับ Final Boss ของคนหาของขวัญเลยนะ คนประเภทไม่รู้จะซื้ออะไรให้แล้ว เขามีหมดแล้วเนี่ย
โจทย์นี้ยากจริงครับ ซึ่งเทคนิคที่ 3 ในสคริปต์เลยเสนอทางออกที่ฉีกไปเลยว่า ให้เปลี่ยนจากการให้สิ่งของไปการสร้างประสบการณ์ครับ
Experience over things เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากในยุคนี้เลยค่ะ
Exactly คือไม่ต้องไปเดินห้างหาซื้อของแล้ว แต่ให้เปลี่ยนไปจองตั๋วคอนเสิร์ตศิลปินที่เขาชอบ
อ่าฮะ
จองร้านอาหารบน rooftop บรรยากาศดีๆ หรืออาจจะวางแผนทริปสั้นๆ ไปพักผ่อนด้วยกัน
คือการสร้างความทรงจำร่วมกัน
ใช่ครับ ซึ่งในคลิปต้นฉบับเขาทิ้งท้ายประเด็นนี้ไว้ได้คมคายมากครับ เขาบอกว่าความทรงจำดีๆ มีค่ามากกว่ากระเป๋าแบรนด์เนมเสมอ
เป็นคำพูดที่จริงมาก ๆ ค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงกับภาพที่ใหญ่ขึ้น เทคนิคนี้มันสะท้อนเทรนด์ของผู้คนในสังคมปัจจุบันเลยนะคะ ที่เริ่มให้คุณค่ากับสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจเชิงประสบการณ์ หรือ experience economy มากขึ้นเรื่อยๆ
เศรษฐกิจเชิงประสบการณ์ เออ ขยายความให้หน่อยได้ไหมครับ มันคืออะไรนะครับ
คือในยุคที่ผู้คนสามารถเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้นมาก สิ่งที่เริ่มกลายเป็นของหายากและมีคุณค่าจริง ๆ กลับไม่ใช่ตัวสินค้าแล้วค่ะ แต่เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำและมีความหมาย
อ๋อ
ในบริบทของความสัมพันธ์ การมอบประสบการณ์มันคือการลงทุนในสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ 2 อย่างค่ะ อย่างแรกคือเวลาคุณภาพหรือ quality time
ครับ
และอย่างที่ 2 คือความทรงจำร่วมกันหรือ shared memories
เวลาคุณภาพกับความทรงจำร่วมกัน ผมว่าจริงเลยนะ พอมานึกดู ผมจำความรู้สึกตอนไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันเมื่อ 5 ปีก่อนได้ชัดกว่าโทรศัพท์มือถือที่ใช้ตอนนั้นอีกครับ
เห็นไหมคะ กระเป๋าแบรนด์เนมหรือ gadget ใหม่ล่าสุด วันหนึ่งมันก็อาจจะตกรุ่น เสื่อมสภาพหรือเราอาจจะเบื่อมันไป
ใช่ครับ
แต่วันที่เราไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันแล้วร้องเพลงสุดเสียง หรือวันที่เราไปดินเนอร์แล้วนั่งคุยกันถึงอนาคตใต้แสงดาว ความรู้สึกและภาพความทรงจำเหล่านั้น มันจะกลายเป็นสินทรัพย์ในความสัมพันธ์ที่จะไม่เสื่อมสลายไปไหนเลย
ฟังดูเหมือนเรากำลังสร้างทุนทางอารมณ์ให้กับความสัมพันธ์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนการหยอดกระปุกความทรงจำดีๆไว้ เผื่อวันไหนที่ความสัมพันธ์เจอเรื่องแย่ๆ เราก็ยังมีทุนสำรองตรงนี้ให้คิดถึง
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ มันคือการสร้าง emotional capital หรือทุนทางอารมณ์จริง ๆ ซึ่งจะช่วยให้ความสัมพันธ์นั้นแข็งแกร่งมากขึ้น ดังนั้นการให้ประสบการณ์จึงไม่ใช่การให้ของขวัญสำหรับปัจจุบัน
อืม
แต่มันคือการลงทุนเพื่ออนาคตของความสัมพันธ์ด้วย มันคือการบอกว่า ฉันไม่ได้แค่อยากจะให้ของเธอ แต่ฉันอยากจะใช้เวลากับเธอ สร้างเรื่องราวร่วมไปกับเธอ
ยอดเยี่ยมเลยครับ พอได้มาถอดรหัสทีละเทคนิคแบบนี้แล้ว รู้สึกเลยว่าการเลือกของขวัญมันไม่ใช่เรื่องของการเดาสุ่มอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือกระบวนการที่เต็มไปด้วยศิลปะและความใส่ใจจริง ๆ
ถูกต้องค่ะ มันยกระดับการให้ของขวัญไปอีกขั้นหนึ่งเลย
เอาละครับ เพื่อให้ผู้ฟังจดจำได้ง่ายขึ้น ผมขอทบทวน 3 เทคนิคนักสืบในการเลือกของขวัญที่เราคุยกันในวันนี้สั้นๆ อีกครั้งนะครับ
ค่ะ
เทคนิคแรกคือ ฟังคำบ่นเพื่อมองหาปัญหาที่ซ่อนอยู่ แล้วยื่นมือเข้าไปช่วยแก้ไข
หา pain point ให้เจอ
เทคนิคที่ 2 คือ สังเกตความเสียดาย มองหาสิ่งที่เขาอยากได้แต่ไม่กล้าซื้อให้ตัวเอง
แล้วเราก็เป็นคนเติมเต็มความปรารถนานั้นให้
และเทคนิคสุดท้ายคือ สร้างประสบการณ์ เปลี่ยนจากการให้วัตถุการมอบเวลาคุณภาพและความทรงจำดีๆ ที่จะอยู่ไปตลอด
เป็น 3 เทคนิคที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากค่ะ และสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงทันทีเลย ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์รูปแบบไหนก็ตาม
ใช่เลยครับ หวังว่าการเจาะลึกของเราในวันนี้จะช่วยให้ภารกิจการหาของขวัญครั้งต่อไปของหลาย ๆ คน ง่ายขึ้น สนุกขึ้น และที่สำคัญคือมีความหมายมากขึ้นนะครับ
ดิฉันก็หวังเช่นนั้นค่ะ แต่ก่อนจะจากกันขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เชิญเลยครับ
จากที่เราคุยกันมาทั้ง 3 เทคนิคเนี่ยนะคะ มันทำให้เห็นว่าของขวัญที่ดีคือการสื่อสารที่ตรงจุด ดิฉันเลยอยากจะชวนคิดต่อไปอีกนิดว่า
ครับ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้เทคนิคการเป็นนักสืบเพื่อหาของขวัญแล้วคำถามสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุดที่เราควรถามตัวเองก็คือ
อืม
ในบรรดาภาษาของการให้ของขวัญทั้ง 3 แบบนี้ แบบไหนคือภาษาที่คนรักของเราได้ยินชัดที่สุดคะ
โห
บางคนอาจจะรู้สึกดีที่สุดเมื่อมีคนมาช่วยแก้ปัญหาให้ บางคนอาจจะรู้สึกพิเศษสุดๆ เมื่อมีคนมาตามใจในสิ่งที่ตัวเองไม่กล้า และบางคนอาจจะให้ค่ากับเวลาที่ใช้ร่วมกันมากกว่าสิ่งของใด ๆ ศิลปะขั้นสูงสุดของการเป็นนักสืบ อาจไม่ใช่แค่รู้เทคนิคทั้งหมด แต่คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะใช้เทคนิคไหนกับคนตรงหน้าของเราค่ะ